รูปทรงเก๋ไก๋สุดๆนะครับ ตรงหน้านี้ก็คือ ยู โอ บี ครับ นี่พี่น้อง ด้านหน้านี้โอ้โห น่ามาถ่ายรูปเนาะ แล้วอันนี้เป็นเสาอะไรครับนี่ครับ ตรงหน้านี้เป็นเสาอะไรเอ่ยเป็นเสาหินเนาะนี่ครับ โอ้โห เต็มไปด้วยตึกสูงใหญ่โตครับรูปทรงก็เก๋ไก๋ครับ ย่านนี้ก็มีความรุ่งเรืองมากนะครับ นี่ด้านนี้ก็เป็นโรงแรมเป็นตึกปลายแหลมครับ เพาะโทนสีดำครับ โอ้โห รูปทรงไม่เหมือนใครนะครับปลายแหลมๆครับ นี่ ด้านนี้ก็สวยงามครับ แต่หน้าฝนนะพี่น้อง <laughs> หน้าฝนท้องฟ้ามืดครึ้มครับตรงหน้านี้ก็คือ บี ที เอส พร้อมพงษ์นะครับ ด้านพื้นก็เป็นสกายวิวครับอันนี้เป็น ไอ ซี บี ซี ครับ โอ้โห ย่านนี้ก็รุ่งเรืองนะครับ ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อ เอฟ ซี ซูบอนเด้อทั้งคนไทยทั้งคนลาวเนาะ วันนี้บอนัสจะขอพาทุกคนมาเดินเที่ยวย่านนี้นะครับ จะพาย่างจากมองนี้ครับ ไปแถวห้างเอ็มสเฟียนะครับ โอ้โห กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของไทยนี้รุ่งเรืองสุดๆครับ ก็เป็นจุดหมายปลายทางเนาะของคนทั้งโลกนะครับ ทุกคนก็ อยากมาเที่ยวนะครับ อยากมาเที่ยวเมืองไทยครับเมืองไทยก็สามารถเที่ยวได้ซุมื้อครับตั้งแต่ภาคเหนือฮอดภาคใต้ออกไปตก เดือนหน้าก็จะมีงานแห่เทียนพรรษาที่อุบลนะครับ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ นี่ครับมาแล้วครับทุกคน ต่อไปจะขอพาทุกคนเดินเที่ยวนะครับเดินเที่ยวจากตรงนี้ครับไปแถวหน้าห้างเอ็มสเฟียร์นะครับ ไปเบิ่งว่าช่วง เที่ยงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ บี ที เอส นะครับปลายทางก็ คูคต นี่ครับ เยอะจริงๆ โอ้โห ป๊าดพี่น้องเอ้ยนี่ครับตรงหน้านี่ครับ คนมาเที่ยวย่านพร้อมพงษ์นะครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ แต่ที่ฟังเสียงเว้าส่วนมากเป็นคนญี่ปุ่นนะครับแปลกเนาะ ย่านพร้อมพงษ์นี้ส่วนมากเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับเป็นทางลงครับ ยางเต็มนะครับ จะขอพาทุกคนมาเที่ยวก่อนที่จะไปอุบลนะครับ วันที่เจ็ดก็จะไปอุบลครับไปงานแห่เทียนครับ นี่พี่น้อง คนเยอะจริงๆนะครับ การท่องเที่ยวของเมืองไทยไม่ซบเซาเลยครับหน้าฝนก็เที่ยวได้นะครับ หน้าฝนก็เที่ยวได้ฝนตกแดดออกก็มาเที่ยวได้เพราะว่าการไปการมาง่ายครับก็มีสกายวอล์กมีรถไฟฟ้านะครับ นี่ครับ ทางฝรั่งก็มาครับทุกคนนี่ครับมาต่อแถวออกไป ที่ห้างเอ็มคอเทียเอ็มโพเรียมครับป๊าด ตรงหน้านี้เยอะจริงๆนี่ครับพี่น้อง ป๊าดนี่ครับ อือหือนี่ครับ โอ้โหเหลือเชื่อเหลือเชื่อวันนี้ ต้องต่อแถวออกนะครับ อือหือด้านนี้ก็หลายพี่น้องเออนี่ครับนี่ครับแถวยาวมากวันนี้ โอ้โหแถวยาวจริงๆ โอ้โหแถวยาวแถวยาววันนี้ เรามาด้านนี้เนาะ ออกมาแล้วครับคนเยอะจริงๆ โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ด้านหลังของบนัดนี้เต็มเต็มครับ ต่อแถวออกมาจาก บี ที เอส นะครับนี่ ตรงหน้านี้ก็เต็มคาราเบลครับยางเต็มครับเพื่อนก็จะไปทางทางเอ็มสเฟียนะครับบางคนก็มาที่เอ็มโพเทียบางคนก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปที่เอ็มโพเรียมนะครับ นี่พี่น้องต้นเสาก็สวยงามเนาะนี่ครับ พายพาเรด นี่เห็นบอครับ ตรงไปพูนก็จะเป็น เอ็มสเฟียร์นะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าห้างเอ็มสเฟียร์แต่เราตรงไปครับ โอ้โห ตั้งแต่บ่าวนัดมาเดินเที่ยวย่านนี้ วันนี้คนเยอะที่สุดนะครับ แต่วันนี้ก็ไม่มีงานอะไรนะครับไม่มี festival อะไรนะครับที่ห้างเอ็มสเฟียร์นะครับ แต่คนก็ไปเที่ยวนะครับ มีทั้งคนไทยทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ลมเย็นจอยๆเนาะ <laughs> หน้าฝนครับพี่น้องเอ้ยเอาแน่เอานอนบ่ได้ครับ นี่มุมนี้ครับ นี่ครับพี่น้องมุมนี้ก็สวยงามครับโอ้โหนี่ครับ ว้าว นี่ครับ ด้านซ้ายก็ไหลสายไฟเนาะนี่ครับมุมนี้เป็นมุมที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปมากนะครับ นี่ด้านพูนก็มีคนมาหาถ่ายรูปนะครับ ด้านขวามือก็เป็นสกายวอล์กต้นไม้ครับเขียวเขียว เขียวขจีเขียวอึมลืมนะครับ โอ้โห น่ามาเที่ยวสุดๆ ป๊าดด้านซ้ายมือนี่คนเยอะจริงๆนี่ครับพี่น้องนี่ครับ ออกมาจาก บี ที เอส แล้วก็เดินไปที่เอ็มสเฟียร์นะครับ เอ๊ะวันนี้มีงานอะไรครับวันนี้ คนเยอะจริงๆนะครับ เดินไปเอ็มสเฟียร์นะครับ โอ้โห ตั้งแต่บ่าวนัดมาเที่ยวเนาะนี่ครับ วันนี้เยอะที่สุดนะครับวันนี้ ปะเราก็เดินไปครับ เดินตามเขาไปเนี่ยครับ โอ้โหสวยจริงๆ นี่ครับพี่น้อง คนย้างไปทางเอ็มสเฟียร์ครับซ้ายขวาก็เป็นต้นไม้ครับ ตรงนี้เป็นสกายวอล์กที่สวยงามที่สุดนะครับของกรุงเทพมหานครนะครับ พื้นก็สวยงามครับ ช่วงค่ำมาเพื้นก็เปิดไฟครับตรงนี้ก็จะเป็นสีสีครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นสวนเบญจสิรินะครับ ด้านนี้เป็นสวนเบญจสิรินะครับ นี่ บางคนก็มาหาถ่ายรูปนะครับ ทางเข้าก็เป็นศาลาทรงไทยครับ โอ้โห สวยจริงๆครับเป็นทางเท้าที่ไหลสายไฟครับ การสร้างสกายวอล์กเนาะ ก็เป็นการอำนวยความสะดวกนะครับ ป้องกันอุบัติเหตุกันแดดกันฝนครับ คนกลับมาเที่ยวห้างก็มีความสบายครับ นี่ครับพี่น้องยางเต็มครับทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับ สวนเบญจสิริก็สวยงามเขียวอึมลืมเขียวขจี ก็ขอเชิญทุกคนนะครับ ถ้าใครเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอเชิญให้มาเที่ยวย่านนี้มาเที่ยวย่านพร้อมพงษ์ เข้ามาย่านนี้ก็สามารถเที่ยวได้สามห้างครับมีเอ็มโพเรียม เอ็มควอเทียร์ แล้วก็เอ็มสเฟียร์นะครับ เห็นแล้วก็ชื่นใจเนาะ บรรยากาศการท่องเที่ยวของไทยไม่ซบเซาก็คึกคักนะครับ น้องเดินช้าเนาะ <laughs> นี่พี่น้องตอนนี้เป็น เอ็มสเฟียร์นะครับตอนนี้เป็น เอ็มสเฟียร์ มาถึงแล้วครับ ซ้ายมือก็เป็น เอ็มสเฟียร์นะครับ น้องเดินช้าซะเหลือเกินขอแซงก่อน <laughs> มาถึงแล้วครับซ้ายมือ เอ็มสเฟียร์นะครับทุกคนนี่ครับ งามเนาะเขียวอึมลืมเขียวขจีครับนี่ครับ โอ้โห เมืองไทยนี้กรุงเทพมหานครนี้มีงาน festival ทุกวันนะครับ ทั้งไอคอนสยามสยามพารากอน เอ็ม บี เค เอ็มสเฟียร์เนาะ นี่ครับพี่น้องนี่มุมนี้ครับ โอ้โหนี่ครับ มุมนี้สวยงามจริงๆครับนี่ โอ้โห เป็นทางเท้า ที่ไร้สายไฟนะครับนี่ครับ มีต้นไม้ครับ มีพี่คิงคองเนาะ เป็นคิงคองสีชมพูครับ นี่ครับ ด้านเตอร์ก็ วันนี้มีงานอะไรเอ่ยวันนี้คนเต็มครับ เอ็มสเฟียร์นะครับทุกคนห้างนี้ก็น่ามาเที่ยวนะครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นครับนี่ครับ ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ โอ้โห สวยงามจริงๆนะครับนี่ครับ เอ็มสเฟียร์ด้านในก็สวยงาม ต่อไปจะขอพาทุกคนลงไปด้านล่างนะครับ ก็อาจจะไม่ขอบรรยายนะครับแล้วก็จะเอาเพลงมาประกอบนะครับเพราะว่าตอนนี้ ด้านล่างมีเสียงเพลงเนาะ โอเค เราลงไปกันดีกว่า ด้านนี้เป็นทางเข้าครับด้านนี้ โอ้โหสวยจริงๆ ปะบัดนี้เราลงไปด้านล่างกันดีกว่า โอ้โหพี่น้องเอ้ยครับ คนเยอะจริงๆป้าดนี่ครับนี่ ด้านล่างคนเต็มครับนี่ครับ โอ้โห ห้างของเมืองไทยนี้จัดเต็มทุกห้างเนาะ มีงานอีเวนต์สู้มือครับนี่ครับ พื้นก็สวยงามพื้นเป็นแบบสีสีครับนี่ครับ เป็นสีลุงเนาะ มี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ โอ้โห คนเยอะจริงๆวันนี้ เราลงมาชมกันดีกว่า ถ้ามีเสียงเพลงก็จะเอาเพลงมาประกอบนะครับก็จะขอให้ เอฟ ซี ชมภาพเอานะครับ พร้อมพง ลงมาแล้วด้านขวามือก็เป็นทางเท้าที่สวยงามครับ แล้วก็ไร้ขยะไม่มีถังขยะเลยนะครับนี่พี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ สวยจริงๆ เป็นไฟย้อยๆครับ ป๊าด วันนี้มีงานอะไรเอ่ยนี่ครับ โอ้โห หรือว่ามีงานพายเปล่าครับ ก็ไม่น่าใช่เนาะ หรือว่าพายพาเลทป่ะครับ งานพายก็จบไปแล้วนะ งานพายก็จบไปตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ ไม่น่ามีนะครับ ตรงไปด้านหน้าก็จะไปทางอโศกนะครับ ตรงไปเป็นอโศกครับตรงไป โอ้โห สวยจริงๆสี่แยกอันนี้เป็นแยกสวัสดีนะครับแยกนี้ครับ โอ้โห อย่าเข้าไปแต่มีเสียงเพลงครับ <laughs> เราก็ชมแค่ภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องมีเสียงเพลงครับไม่ขอเข้าไปนะครับ <laughs> ย่านนี้ย่านนี้ก็มีความรุ่งเรืองสุดๆเนาะย่านนี้ครับ โอ้โห สวยงามสุดเหลือเกินป้าบัดนี้เข้า ย้ายกลับคืนเนาะพี่น้องเพราะว่าด้านนี้มีเสียงเพลงครับ จะขอพาเดินจากตรงนี้ไปพูดครับไปทางห้างเอ็มโพเรียมครับบัดนี้ ผมนัดชอบมาเดินย่านนี้นะครับเพราะว่าการไปกันมาง่ายครับมาด้วย บี ที เอส เนาะ นี่ครับ โอเค เราเดินต่อไปกันดีกว่า นี่ครับพี่น้อง ด้านนี้ก็งดงามนะครับเป็นทางเท้าที่สร้างใหม่เป็นทางเท้าไร้สายไฟก็งดงามครับ ด้านเทิงก็เป็นสกายวอล์กต้นไม้เขียวอึมลืมครับ นี่ครับ มุมนี้ก็สุดว้าวนะครับมุมนี้ โอ้โห มุมนี้ก็สวยงามครับถ้าท้องฟ้าไม่มืดครึ้มเนาะ รับรองว่าว้าวอย่างแน่นอนครับ นี่ครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ โอ้โหนี่ครับไหลสายไฟแล้วสร้างสวยงามมากนะครับ
เพราะว่า
โอ้โหลมเย็นจ่อยๆครับ ด้านนี้ก็เป็นสวนเบญจสิรินะครับทุกคน ก็น่ามาออกกำลังกายมากนะครับ สวนเบญจสิริครับ โอ้โห เขียวขจีเนาะ ถ้าเขียวบ้านบนัสก็จะฮ้องว่าแหวครับสีแหวหรือว่าสีเขียวครับ ก็เป็นภาษาภูไทยครับสีแหว ก็คือสีเขียวนะครับ อุทยานเบญจสิริ ก็มีเบญจสิริแล้วก็เบญจกิติเนาะ ถ้าเบญจกิติก็อยู่แถวอโศกครับ โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเด้อคลิปนี้ก็ เพียงแค่ตั้งเจอพาพี่น้องมาส้มความรุ่งเรืองครับ ยานพร้อมพงครับมาส้มสกายวอล์กต้นไม้ครับปาล์มไม้ครับด้านขวามือนี่ครับ นี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เป็นฝรั่งครับ มาเที่ยวยานนี้เป็นบ่าวญี่ปุ่นครับพี่น้องยางเต้ครับยางแบบชิวๆนะครับ เมืองไทยก็ปลอดภัยที่สุดเนาะ โอ้โห สุขใจจริงๆโอเคนะครับทุกคนถ้าใครเข้ามารับชมถึงตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณจากใจนะครับขอให้ช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าเด้อซ้ำบายดีเด้อสวัสดีนะครับบ๊ายบาย